ลืมตาแล้ว สวัสดี สวัสดีครับผม เห็นหน้ากันแล้วนะ ไหนดูสิ ไหนใครลืมตามั่ง ไหนดูสิ คนนี้เหรอ
คนนั้นลืมยังไม่สุด
คนนี้เหรอ ไหน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มองเห็นหน้ากันแล้วนะ ลืมตาก็ตนเลยนะ น่ารักจังเลย จ๋าลูก พูดว่าอะไรนะ อีกที อะไรนะ ฮะ จ๋า ไหนมีใครลืมอีก ไม่มีแล้ว
มีลืมยังไม่สนิท
ยังไม่ตอนนี้
อันนี้ยังไม่ลืมเลย มีคนนี้คนนี้ลืม
นี่ไงคนนี้ลืมแล้วคนนี้ลืมแล้ว
คนนี้ลืมนิดเดียว
คนนี้ลืมนิดเดียว
คืนนี้น่าจะหมด
โอ้ย
น่ามีคืนนี้
จ้า โอเคโอเคไปขึ้นไปหาคุณแม่นะ ไปหาคุณแม่แล้ว
แม่โวยวายแล้ว
ไปหาคุณแม่ดีกว่า ไป